เอฟ ซี บอกขอฟังเสียงหน่อย ขอฟังเสียงหน่อยนะ
เสียงอย่าง เสียงก้อน
โมเมนเสียงรถคันนี้
อ๋อ
สตาร์ทหน่อยพี่ ไป เดี๋ยวพาดูวันนี้
อืมได้ขายแล้วได้ขายแล้ว
ผมปิด แต่ว่าเสียงหวานเจี๊ยบ
อ่าอะไรขม
นะกาแฟ
อ๋อ
บัวใส่น้ำตาล นะ
ห่วยสั่งก็สั่งก็มาให้เนี่ยนะ
สตาร์ทตั้งไหนด้วยมันเนี่ย
ปุ่มพุชสตาร์ท้
โอ ปุ่ม push start ด้วย
เหยียบคลัตช์ใส่เกียร์
โอ้เสียงหวานเจี๊ยบเลย
เลขไมล์ห้าหมื่นโล
อ่ะถอยถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวจะขับไปนู่น
แลนได้ไหม รถแลนโอ้โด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 
โอ้ แห้งแห้ง มาครับพี่น้อง ปีสองพันสิบเจ็ด แต่งเสด็จดักฟรีดาวปีแรกผ่อนแค่หกพันเก้าเดี๋ยวดูรอบไทยกันเลย นะแต่งรอรอนะนาแปลงเป็น MU-X
ครับ
ฝาคาร์บอนนะฟรีดาวครับล้อเทพเทพ นะโชว์สักนิดหนึ่ง ขอฟังเสียงหน่อย โอ้โห เป็นไงเป็นไง
ควันหลาย
หน้าจอพวงมาลัยนาดีหน้าจอวัดบูธ ชุดเครื่องเสียงหนึ่งชุด
อ่า
เครื่องเสียงนี่ ยังไม่ได้ติดเด้อ <laughs> ยังโชว์ไม่ได้สร้างยังต่อวันเสร็จมาเบิ่งของเครื่องครับ ห้องเครื่องโอ้หน้าแปลงเป็น MU-X โอ้โหสุดไหม
สุดสุด
วัยรุ่นสุดไหม นะโบคู่จ้ะ นะไอเสียมเอาไปล้อมาแล้ว โอเค โบขาดไปลูกนึงแล้ว
อ่า
<laughs> หยอกหยอกนะสเต็ปไล่ข้าง นะระบบน้ำมันรีบลงรีเด็กปั๊มปั๊มติ๊กโบคู่ นะหอยโคตรใหญ่ สุดอีกแล้วคันนี้ โอ้ยดูดิ หน้า MU-X หล่อๆรถเดิมที่เป็นปีสองพันสิบเจ็ดกระจังหน้าแปลงสองพันยี่สิบสอง
อ่า
ไฟหน้าเป็น MU-X ปีสองพันสิบเก้านะ <laughs> รุ่นผสมนะเอิ้นเอิ้นเขาว่ารุ่นผสม นะอุ้ยชุดสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เบาะบาย เครื่องเสียงยังต่อเปอร์เซ็นต์เด้อ เครื่องเสียงยังต่อเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวต่อให้ นะ ยังแรมยังแจม ฟรีดาว แต่งเป็นแสนเสด็จแน่นอนนะปีแรกผ่อนแค่หกพันเก้าร้อยบาทอ่าหกพันเก้าร้อยบาทปีที่สองผ่อนหนึ่งหมื่น
อืม
นะฟรีจัดฟรีโอนนะวิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดี๋ยวเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้นะพิมพ์คำว่า
สุดก็ไปเสม
พิมพ์คำว่า
แจวครับไอ้
พิมพ์คำว่า
จวด
แชร์ไปไวสรุ่น <laughs> แก้ว